น้องเค้ก
เฮ้ยหยุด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  นี่
เบรกแรงไหม
แฟนพี่ พี่ต้องกอดคนแรกดิแซงได้ไง เค้ก คิดถึงสุดๆไปเลย
ไม่วางฟอร์มแล้วล่ะคะคุณผู้กำกับ
ไม่วางฟอร์มแล้ว คิดถึงจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยพอก่อนเค้กต้องแต่งแผล
ก็ไหนว่าแต่งแค่40 นาทีไงครับ
คะ
แปลว่าพี่มีเวลากอดเค้ก20 นาที
เอางี้เลยเหรอ ได้
คู่นั้นน่ะเขาเป็นแฟนกันเราจะมาเป็นแฟนกันด้วยอ่ะ
เจ๊